แล้วอัดทำไมอ่ะไม่ไม่เข้าใจว่ะ ฮะ
วันนี้จะเราจะไป นะครับทางช่อง Tat CHANNEL ครับผม วันนี้ เข้ามาในซอยวัด ในไร่ครับ เราจะไปดูวิธี ต่อสามล้อ ยังไงครับ นี่อยู่หลังวัด ในไร่ บรรยากาศข้างทาง ทางเข้ามาเข้ามาเส้นใน ตำนานป่าครับ จะเข้ามาลึกนิดนึง เข้ามาลึกจะสุดซอยใกล้จะถึงแล้วครับ นะครับอูต่อสามล้อพ่วง นี่ครับ นะครับ อ๋อ
ที่สำล้อตอนที่มันจอดอยู่ตรงนี้เป็นสำล้อพ่วงข้างอะค่ะ ที่แบบออกแบบมาเป็นรถขายของอะขายไปแล้วเหรอ
ใช่ครับไม่น่า จำไม่ได้ครับ
ไปแล้วแหละอันนั้นมันใหม่อยู่
เออที่มันใหม่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่คันนี้นี่หว่าจ๊ะ
นี่ครับที่ต่อสามล้อพ่วง แบบไม่มีหลังคาก็มีครับ นี่ต่อสามล้อพ่วง อันนี้ไม่ได้ใส่หลังคาใช่ไหมหรือใส่อยู่
ใช่ครับหนุ่มนั่นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะแต่ทำเสร็จเลย
อ๋อ อ๋อใส่หลังคาด้วย สวยๆเลย นี่ครับมาใส่ อย่างนี้ต่อ คลิก ใส่เว็บ สวยๆครับ
แล้วว่าเราพูดถึงถ้าเกิดจะเอาสกูตี้มาทำมันพวกเบาะอะไรเราเลือกลายได้ไหมเบาะหน้าหรือหลังคา
ครับเรียนได้ยังเขาเดี๋ยวเขากำลัง
มีเก็บข้างบนด้วย
แล้วผ้ายางมันขอดูผ้ายางหน่อย แบบนี้เลยใช่ไหม
ไปดูบนบ้านนะครับมีหลายคนดู ดูว่าเขาหาตัวตัวหนึ่งตัวไปผมมือหาที่มา
นี่มารอ รอใส่พ่วงครับ
อาดูจะเอาไหม ตัวไปตัวมาไม่ไป เฮ้ยไปไปไป
พี่คะพี่คะมาดูกัน เนี่ยหนูอยากให้ทำ ต่อตรงข้างหน้า
มีตีมือครับ แป๊บนึงครับผม บนบ้านนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับเข้าไปเหรอ มีครับเดี๋ยวผมตามไปครับเข้าไปบอก
ไปได้ปะ
อันนี้เบอร์ห้าท่วนนะครับ
ลองไปดูภาพผ้ายาง
บอกราคานี่เลือกได้ครับผม ถ้าผมเบอร์ห้าท่วนผ้าตะกายแดงแบบนี้เบอร์ห้าสี่ร้อยครับบอกราคานี่เลือกได้เหมือนกัน
เขาบอกว่าผ้ายางเราเลือกได้
อ๋อ นี่ใช่ไหมครับพะยาง
ผ้ายางหลังคาอยู่อยู่ด้านนี้ไปเลือก
อันอันอันนี้ใช่ปะ
หลังคาค่ะ
อ๋อ เลือกได้เลยว่าสีไหนสีไหน
โอ้เป็นมาก็หลัง
มีหลายลายครับด้านข้างก็มี
ลายนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวไปเนี่ยผมเก็บเองครับ
ไม่ไม่จะเอาไปเทียบหลังคา
ไม่ใช่จะเทียบหลังคาให้เฉย
อ๋อเทียบราคาอ่ะ
พี่ถ้าแบบย่างเพิ่มสี่ร้อย
ครับผมเนี่ย
พวกเนี้ยใช่ไหมสี่อันเนี้ย
เนี่ยครับสี่อัน อ่ะเลือกครับ
สวย
เดี๋ยวดูก่อนก็ได้นะครับเอารถมาเดี๋ยวให้ตัดสินใจครับ
จ้ะ
อ่าอ่า
อืม
ราคาแดงนะครับเดี๋ยว แดงดำว่าจะแดงก็ได้มันจะได้เข้า
สวยๆครับ ลายหลังคาลายเบาะก็ได้
ครับดูแบบธรรมชาติเลย
ไม่เอาไม่เอาขอบนู้นนะ
เลือกได้ครับผมจะเอาขาวเนี่ย
เพราะว่าลายนี้น่าจะไปเอาขอบนู้นเดี๋ยว
ต้องใช่แบบนี้
เอาขาวขาวแดงขาวเนี่ยนะครับ
เราต้องเลือกไว้ก่อน
เบอร์โทรครับเบอร์อะไรครับ
สีแดงพอดีเลย
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์นะครับ
หนึ่งศูนย์สองสอง
เดี๋ยวเลยครับ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์สองสอง
สองสอง
ครับ
สี่สามห้า
สี่สามห้า นี่นะครับ
จ้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองสี่สามห้า
ลายหลังคา สามล้อ
หนึ่งห้าเป็นร้อย
นี่บรรยากาศด้านข้างครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตะสุรัตน์ Channel ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ